แบบทดสอบ หกจุดหนึ่ง ตามกระบวนการตัดสินใจในการกำหนดราคาที่ระบุในแผนภาพ ขั้นตอนแรกที่ธุรกิจต้องดำเนินการคืออะไร A ประเมินทางเลือกและตัดสินใจ B ระบุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง C กำหนดวัตถุประสงค์ในการกำหนดราคา D กำหนดทางเลือกในการกำหนดราคา ตอบ C การตั้งเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญเสมอ เพื่อให้การตัดสินใจในขั้นตอนต่อไปมีทิศทางที่ชัดเจน ข้อใดต่อไปนี้จัดเป็นปัจจัยภายนอก external factor ที่มีอิทธิพลต่อการกำหนดราคา A ต้นทุนค่าขนส่งสินค้าไปยังลูกค้า B ต้นทุนวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต C กลยุทธ์ส่วนผสมทางการตลาด Marketing Mix D นโยบายและข้อบังคับทางกฎหมายของรัฐบาล ตอบ D กฎหมายและข้อบังคับเป็นปัจจัยที่มาจากสภาพแวดล้อมภายนอก ซึ่งธุรกิจไม่สามารถควบคุมได้โดยตรง และต้องปฏิบัติตาม หากธุรกิจต้องการตั้งราคาโดยมีเป้าหมายเพื่อครองยอดขายให้ได้มากที่สุดในอุตสาหกรรม วัตถุประสงค์ในการกำหนดราคานี้คือข้อใด A เพื่อเพิ่มส่วนแบ่งตลาด Market Share B เพื่อมุ่งเน้นต้นทุน Cost Oriented C เพื่อมุ่งกำไรสูงสุด Profit Maximization D เพื่อมุ่งรักษาสถานภาพ ตอบ A ส่วนแบ่งตลาดคือสัดส่วนยอดขายของบริษัท เทียบกับยอดขายทั้งหมดในอุตสาหกรรม การตั้งเป้าเพื่อเพิ่มส่วนแบ่งตลาดจึงสอดคล้องกับมียอดขายมากที่สุด ในช่วงอิ่มตัว maturity stage ของวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ สถานการณ์ด้านราคาที่มักจะเกิดขึ้นคืออะไร A ตั้งราคาสูงในช่วงแรกเพื่อคืนทุนค่าพัฒนาอย่างรวดเร็ว B การแข่งขันด้านราคารุนแรง และอาจมีการปรับลดราคาเพื่อรักษาส่วนแบ่งตลาด C ลดราคาลงอย่างมากเพื่อระบายสินค้าคงคลังที่เหลืออยู่ D ราคามีเสถียรภาพเนื่องจากมีคู่แข่งในตลาดน้อยราย ตอบ B ช่วงอิ่มตัวเป็นช่วงที่ตลาดมีผู้เล่นจำนวนมาก การแข่งขันสูง การใช้ราคาจึงเป็นกลยุทธ์สำคัญเพื่อดึงดูดลูกค้า และรักษาฐานของตนเองไว้ สูตรการคำนวณกำไรขั้นสูง gross profit ที่ถูกต้องคือข้อใด A รายได้จากการขายลบต้นทุนขาย B รายได้จากการขายบวกต้นทุนขาย C รายได้จากการขายลบค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานทั้งหมด D ต้นทุนขายบวกกำไรที่ต้องการ ตอบ A กำไรคือส่วนต่างระหว่างรายได้ที่ได้รับกับต้นทุนของสินค้าที่ขายไป ซึ่งสูตรนี้แสดงถึงความสัมพันธ์ดังกล่าวอย่างถูกต้อง จากคำนิยามของนักวิชาการหลายท่านที่กล่าวถึงในเนื้อหา แนวคิดหลักของคำว่าราคา price คืออะไร A มูลค่าที่คุณค่าของสินค้าและบริการที่รับรู้ B สิ่งที่ผู้บริโภคต้องจ่ายหรือแลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้มาซึ่งสินค้าหรือบริการ C ตัวเลขที่ติดอยู่บนป้ายสินค้าเท่านั้น D ต้นทุนการผลิตสินค้ารวมกับกำไรที่ต้องการ ตอบ B แนวคิดนี้ครอบคลุมคำนิยามของนักวิชาการส่วนใหญ่ที่มองว่าราคาคือมูลค่า ซึ่งมักอยู่ในรูปตัวเงินที่เกิดการแลกเปลี่ยนกัน คุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ที่สามารถทำงานได้ตามมาตรฐานที่กำหนด อย่างสม่ำเสมอและไม่ขัดข้องบ่อยครั้ง สอดคล้องกับองค์ประกอบด้านคุณค่าของสินค้าในข้อใด A ความทนทาน durability B ความเชื่อถือได้ reliability C องค์ประกอบในด้านการทำงาน performance D คุณลักษณะพิเศษ features ตอบ B ความเชื่อถือได้หมายถึงความสม่ำเสมอในการทำงาน และความไว้วางใจได้ว่าผลิตภัณฑ์จะทำงานได้ตามที่คาดหวัง มุมมองทางธุรกิจในยุคปัจจุบันที่ให้ความสำคัญกับการทำความเข้าใจความต้องการของลูกค้าเป็นอันดับแรก ก่อนที่จะออกแบบผลิตภัณฑ์และกำหนดราคา คือแนวคิดใด A มุมมองที่มุ่งเน้นการขาย sales oriented B มุมมองที่มุ่งเน้นการผลิต production oriented C มุมมองทางธุรกิจในอดีต D มุมมองทางเศรษฐศาสตร์การตลาดในปัจจุบัน ตอบ D แนวคิดใหม่จะเริ่มต้นจากลูกค้าและความต้องการของตลาด แล้วจึงพัฒนากลยุทธ์ต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการนั้น การกำหนดราคาสำหรับสินค้ากลุ่ม High-End เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่หรูหราและมีระดับ จัดเป็นวัตถุประสงค์ในการกำหนดราคาที่ส่งผลต่อด้านใดมากที่สุด A การแข่งขันกับคู่แข่งในตลาด B การเพิ่มส่วนแบ่งตลาดให้ได้มากที่สุด C ความรับผิดชอบต่อสังคม ซี เอส อาร์ D ภาพลักษณ์ขององค์การธุรกิจ ตอบ D ราคาสามารถสื่อสารตำแหน่งและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ได้ การสร้างราคาสูงเป็นกลยุทธ์ที่ใช้สร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์ ให้ดูพิเศษและมีคุณภาพเหนือกว่า แบบทดสอบ หกจุดสอง ตามกระบวนการกำหนดราคาของผู้ผลิตที่ระบุในแผนภาพ ขั้นตอนใดควรทำก่อนการตรวจสอบกลยุทธ์และราคาของคู่แข่ง แต่ก่อนการพิจารณาอุปสงค์ A การพิจารณาต้นทุน B การพิจารณาความสัมพันธ์กับลูกค้า C การกำหนดราคาขั้นสุดท้าย D การกำหนดวัตถุประสงค์ในการกำหนดราคา ตอบ A ตามแผนภาพลำดับขั้น หลังจากประเมินความต้องการของตลาดแล้ว องค์กรจะต้องประเมินปัจจัยภายในด้านต้นทุนของตนเอง ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการติดตั้ง การฝึกอบรมพนักงานเพื่อใช้สินค้า และค่าบำรุงรักษา จัดเป็นต้นทุนประเภทใดในมุมมองของคุณค่าของลูกค้า A ต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการเป็นเจ้าของ possession costs B ต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการซื้อ acquisition costs C ต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการใช้งาน usage costs D ต้นทุนแปรเปลี่ยน variable costs ตอบ C ต้นทุนประเภทนี้เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพื่อให้สามารถใช้ผลิตภัณฑ์หรือบริการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพหลังจากซื้อมาแล้ว โดยทั่วไปแล้วสินค้าประเภทใดที่มีแนวโน้มจะมีความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาต่ำที่สุด A สินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่นข้าวสาร B สินค้าฟุ่มเฟือย เช่น กระเป๋าแบรนด์เนม C สินค้าที่มีคู่แข่งในตลาดจำนวนมาก D สินค้าที่สามารถใช้ผลิตภัณฑ์อื่นทดแทนได้ง่าย ตอบ A สำหรับสินค้าที่จำเป็น แม้ราคาจะสูงขึ้น แต่ความต้องการซื้อของผู้บริโภคก็ยังคงมีอยู่เกือบเท่าเดิม ทำให้มีความยืดหยุ่นต่ำ การกำหนดราคาสินค้าโดยบวกกำไรที่ต้องการเข้าไปในต้นทุนของสินค้า เป็นแนวทางหลักของวิธีการกำหนดราคาแบบใดสำหรับคนกลาง A วิธีการกำหนดราคาที่มุ่งเน้นต้นทุน cost oriented method B วิธีทดสอบตลาด market testing C วิธีการกำหนดราคาที่มุ่งเน้นอุปสงค์ demand oriented method D วิธีการกำหนดราคาที่มุ่งเน้นการแข่งขัน competition oriented method ตอบ A วิธีนี้ใช้ต้นทุนเป็นฐานในการคำนวณและบวกส่วนเพิ่มที่ต้องการเข้าไปเพื่อกำหนดเป็นราคาขาย รายการใดต่อไปนี้จัดอยู่ในกลุ่มส่วนหักออก reduction ที่นำมาใช้ในการคำนวณส่วนเพิ่มเริ่มต้น initial markup A การลดราคาให้พนักงานและสินค้าคงคลังที่สูญหาย B ต้นทุนสินค้าขายและต้นทุนการดำเนินงาน C ส่วนลดเงินสดและกำไรขั้นสูง D ยอดขายเน็ตและค่าขนส่ง ตอบ A รายการเหล่านี้คือส่วนที่ทำให้ราคาขายจริง หรือปริมาณสินค้าที่ขายได้ลดลงจากที่ตั้งเป้าไว้ ซึ่งตรงกับความหมายของส่วนหักออก บริษัทแห่งหนึ่งมีต้นทุนคงที่ สามแสน บาท และต้นทุนแปรเปลี่ยนต่อหน่วย ห้าสิบ บาท บริษัทได้ทดลองตั้งราคาขายที่ สี่ ระดับราคา เพื่อคำนวณหาผลกำไรในแต่ละระดับราคา วิธีการนี้เรียกว่าอะไร A การกำหนดราคาตามต้นทุนบวกส่วนเพิ่ม cost plus pricing B วิธีลองเปรียบเทียบ trial and error C การกำหนดราคาตามคู่แข่ง competition based pricing D วิธีทดสอบตลาด market testing ตอบ B นี่คือลักษณะของการลองเปรียบเทียบ ซึ่งเป็นการคำนวณและวิเคราะห์ผลจากทางเลือกต่างๆ เพื่อหาทางเลือกที่ดีที่สุด หากร้านค้าซื้อเสื้อมาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และต้องการกำหนดส่วนเพิ่มเริ่มต้น Initial Markup ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของราคาขาย จะต้องตั้งราคาขายไว้ที่เท่าใด A สองร้อย บาท B สองร้อยห้าสิบ บาท C สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท D สองร้อยสิบ บาท ตอบ B ราคานี้คำนวณโดยใช้สูตร ราคาขายเท่ากับต้นทุนหารด้วย หนึ่ง ลบเปอร์เซ็นต์ส่วนเพิ่มเริ่มต้น ซึ่งเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หารด้วย หนึ่งลบศูนย์จุดสี่ศูนย์
วัตถุประสงค์หลักของการใช้วิธีทดสอบตลาด หรือ Market Testing ที่มีการเปรียบเทียบระหว่างร้านค้ากลุ่มทดลอง เช่น ร้าน A กับร้านค้ากลุ่มควบคุม เช่น ร้าน B คืออะไร A เพื่อสำรวจว่าราคาของคู่แข่งในพื้นที่นั้นๆ เป็นอย่างไร B เพื่อคำนวณหาส่วนเพิ่มเริ่มต้น หรือ Initial Markup ที่เหมาะสมกับร้านค้าแต่ละสาขา C เพื่อกำหนดต้นทุนคงที่และต้นทุนแปรผันของผลิตภัณฑ์ให้แม่นยำที่สุด D เพื่อประเมินว่าการเปลี่ยนแปลงราคาส่งผลต่อยอดขายและกำไรอย่างไร ในสภาพแวดล้อมการขายจริง ตอบ D วิธีนี้ออกแบบมาเพื่อวัดผลกระทบของการปรับราคาในสถานการณ์จริง โดยมีกลุ่มควบคุมเพื่อเปรียบเทียบและยืนยันผลลัพธ์ คุณสมบัติพื้นฐานของโทรศัพท์มือถือที่สามารถโทรออกและรับสายได้ จัดเป็นผลประโยชน์ประเภทใดในมุมมองของคุณค่าของลูกค้า A ผลประโยชน์จากการเป็นเจ้าของ หรือ possession benefits B คุณค่าทางด้านราคา หรือ commodity value C ผลประโยชน์เพิ่มเติม หรือ add-on benefits D ผลประโยชน์หลัก หรือ core benefits ตอบ D นี่คือเหตุผลหลักที่ลูกค้าซื้อผลิตภัณฑ์ เพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานที่สุด ซึ่งในกรณีนี้คือการสื่อสาร